เงี้ยเชื่อใจพ่นมีดีด้วยกันเลย่างเงี้ย่นเงี้ลาจะบริเตานะเนาะเพิ่นจะมามางด้นกองเพราะมงฝ่ามงลบอนรกเดร่ตอนแรกนะบอกเพืนอยู่ว่าเบิ่งฝ่ามุงผลก่อนจังมากนังนคาไง มาแบบว่ามั่งพากันมั่งเลยด้วโอ้ยเห็ดกับไแล้วเฮ้ยมาวุ้ยไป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 วุ้ยพี่น้องเอ้ยตกใจเดิลาลงไปแล้วบาทนี่อันนี้แหละผนเอาความฝังมางกรายพูดโอ้โีู่ใได้เฮาบัดนี่ของใช่ของชอยของจำเป็นอยู่ในหมดเลย

Up, <laughs> up, เดเ้อไพ่ช็อตเด้อสร้างก็มาเห็ดแบบนี้นี่ <c oughs> เกีเยวกันเ้ย เราท่าใต้ไ huh. ม่จีอย่เที่ยวหเตียงออกบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยออกบ่ทันเลยกจะดำขึ้นออกได้พี่เอาแต่ลูกอย่างเดียวปุ๊บเอาแต่ลูกอย่างเดียวทันลูกอย่างเดียวน้องกระซาบจ้ะ หาบู้ห็นบาดนี้พี่น้องเอ้ยอุปกรณ์ของใช้ของจำเป็นเทว่เราโอ้ย่้อมทันบวมบ้ามากเจ็บเหมือนโมทันเลยโอ้ยเอาแต่ลูกพี่น้องเอ้ยหน้าที่ชีวิตหน้าที่ชีวิตเอาแต่ลูกท่านอย่างเดียวตายตายตายเป็นอะไรเป็นแล้วนี่บาด หายจนมาออก้อเลยบ้านนี่อมนเชิใส้ด้วยฝ้ามันมีตีด้อยกันเลยอ่านีเนาะาจะโมเดิร์ตานะเนาะเิ่นจะมาม้างนวดจรงอเลยฝูงฝ้าบูงนกัน่ไเมาะตอนแรกนะบอกเป็นยู่ว่าเบิ่งฝ้าบูงพนกอนจังมากดังคาไง มาแบบว่ามา่งพากันมา่งเลยเล้วโอ้ยย็ดกับไปแล้วว้าวว้ายไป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 ้ยพี่น้องเอ้ยตกใจเลยลาลงไปแล้วบาทนี่อันนี้แหละพวกเราความขังบางใจพูดโอ้ยไปไรเฮาบานนี่ของใช้ของชอยของจำเป็นอยู่ในหมดเลย โอ๊ยโอ้ยสันไปเลยพี่น้องเอ้ยบันไปปไปไปไปเนียวมาอยู่รถก่อนพี่น้องเอ้ยนี่ก็เปียกวะเราตายตายตายได้บัน กบระท่านเอาแต่ชีวิตตัวเองท่านกับพ่อชีวิตคอบครัวชีวิตูกพ่อหน่องไว้นาที่ะไม่ได้คิดอยากได้เครื่องใส่กองซอยอย่างเลย

mày nha, vào đây và thiếu có à, thắt không bà hẳn chắc việc can sáng ngốc này chắc nói à, ta cả ma cụ, cụ, cụ tài phương cụ phay hãy thì nó rồi tải phương tải phay đó ổng hềm ổng hềm có thắt này này, à này cả ra thì người nó và dàn là bốc phun rồi bốc phay ở đây thăm sàng con đá lũ hải lèo bê non lơi mày đang chơi cả à, xịt nà xieo vào đây này dẻo hải thô hà lúc tư nó, lúc trời nó, lúc nhầy đơi rồi dẻo thô hà lúc trời đúng nhay, nó đây không? อาเจ็บอุปกรณ์ทงน้อยๆกันเนี่ยใส่กระสามาโดนเจ้าตัวเป็นสิ้นกันนะใส่ดิบ้านีคนเอาอะอืมใส่กล้ามาเดี๋ยวคอไปทวหาลุงจอเละ ใช้ระเตอร์ก่ะม,มีสัญญาณป่รอบอกไงลูกจอยมาซอยแนเดอรอทางสร้างเพิ่นมาตู่สาดเพื่อนให้เดวมาซอยกันแน่มาซอยแนเดอพอดีสร้างเพิ่นมาแต่วได้ยินอยู่บ่ ทางเพันแกนไมีแต่ว่าขอโทษพี่น้องเลยมาจากความมาความเหตุแต่เพันแกนเนาะขอโทษขอโทษเพันมามอะไรๆได้ไดอ่าทางสร้างเพันมาแลยนะก็เลยมาช่วยดึงข่าวของขออกแน่ลุงจอยนะน้องเชื่อผ้าออกมากอย่าเลิกไม่ยินบอก เมื่อนแม่เมื่อนแม่ลุงจอยได้ไปหาพื้นน้ำฝนแล้วเออหาลุงจอยแล้วไปหาพื้นงานชุกอืมตื้โตมากได้วะสัสเออเออจะหน่อยเชื่อไปท่านเออขันมากก็ได้ยาแล้วไปไปพูนึงนะขันไปก็ไปพูนึงแล้วก็ชุ่มเนี่ยนี่แบบเล็กน้อยเลยส่ะอ๋อต้องเชื่อมากก็ได้ส่ะเพราะว่าย่านเจ้าหนักไปงานชุกงานอย่างนี้ เอาก็ะพากันมาในเด้อป่อนข่าวป่อนอย่างนี้นเออโอเคเดี๋ยวได้เจจังพามาเด้อบอกแนะ่มีกรว่าไ,ไ่ได้ไปเด้อยากเวียกทั้งเพืนเอนอ,อ,อยู่่เออจับใ่รอโดยโดยโดยบอกมาแนะ่ยันมจักเออเจ้าคนั่นนะ่ะอันนั่นบาฝากกินทานบ้เออฝากกินท่านอยู่เดี๋ยวเจ้ามางชงให้เจ้าจังฝากกันได้เออเออฉนกับไนองไปเดียนเบอลน้อยอยู่นี่น้ำอาเชิมน้ำอไห เออกันว่ายนิ่กับเจ้ามาชงเชิญมาเบิ่งนี่เด็กหน่อยกับจังเมื่อก็ได้มยอะดยเดี๋ยวบปลูกอืบาล่พี่นองเลยเราก็ห้หาแม่พ่อางได้พ่ออนะสาบานชาเมื่งกด้บัดนียพี่น้องเลยไก้ทางช้ำกาไปไก่มาไอพี่ออน้องคนละบั thế đây sao mình tìm này nó rang vâng được để kẹo cho huống ừm Mama, má bài xăng luôn cả ทีมงก็ได้เลยค่ะมันมีเป็นตาอ่อนนะมอนเก็บไบเรียวไปตากได้ปกเลมยดเลยตรงเชือดหัวได้หนึ่งย่งหน่อยหนึ่งนะคืนนี้เนี่ยแลีนน้ำกับพระท่านมอคืนนี้พียงเท่อันมันยดตรงอ่านี่เก็บใส่กระสอบเป็นยังไ่อ้ เอากระสอบพีทใส่ไปนะเดี๋ยวคอยจะมามากระสอบงามตาทำไมวะเอาไหมอะใส่กระสอบไม่ได้พวกสูเสือผาเป็นอะไร ไม่ได้เปียกว่ะอ๋อเปียกยังไงพอใบไฟใบยไงนยาชดด้วยนะได้คอยสิไปเอาไว้ห่านแต่ไปเรือกโซฟาอย่างที่เห็นเลยนี่ดีต่โต้หนี่โบเตะนะพ่อเนาะ ย่งบ่ท่นได้ทงกับหน้าที่นั่นกับอะไ้คืออยากเอาอย่างเนาะบ่ได้คืออยากจบอยากจับนะน้านีพอแก้วเด้ระวังด้หอือยนะอแล้วรอบนกือคอาไดหตับ่ตวุนเลยเด้ นายาต้องรวดมอนี่คร่บอืมนี่น,ดนดี่พรัะ hai cho vào sâu mừng đâu bà Thế này đây vừng hả e, đồn lúc mai là bà chắc xong cái ăn tí แต่เนี่ฝนก็อยากซาด้วพี่น้องเลยเนาะลงเม็ดปล่อยๆเก้าโมงเนาะสักได้ขนาดเก่งนะ,อะเอาคองก่อน,นหน่อย ก่อนองไว้นี่ก่อนยังมาเต็มมือออื้ไว้ในห้างน,นี่แหละพี่น้องพี่สิปิด่ห้านหลายมืออยู่แหลนะเนาะพอเก็บข่าวเก็บของเปียงเปียถิ่นขางห้างมาเลยขันกวดน้ำเจ้าไว,ว,ว้ใช้

ลาเสือผ้าเอาออกมาก่อนป่ะามาบ่ะเที่ยวทางกันป่ะเก็ปใส่กระสอบแล้วทิ้มโดนน้องพอนะเด็ดเทเรื่อป้านเด็ดในไรป่านในคือน้องไร้ต่อไป ยั่อย่างไรก็า้าัครสนใจสอติดแซมชมกันได้เัย สร้างห้องอะมันเมิดบ่วหายนอนาางคนเปิดหน้าต่างเมรนเมิดไ,ได้วาห็นนะมึงเด้นมันมันยังไม่ได้รุดออกมาเบิดอแดงทั้งหัวทุกเจ้า เดนชันลอยๆไปน้อจะคมเห็ดเนาะ tôi cứ vào em lật bằng mà bằng này ừ. hỗ à, xài cánh quạt nó ma vào này thế nào mà. วเาไว้พวกไว้กับเบื้อนันเะไม่ไ้เอสงนมันเป็นดาวแล้วบ่ปบพอมาดึงนี่คือไหนะทางยัดๆไปซอยทัางงานซชกความไปหน่องอ้เนาะฮะ ป้นตามลงจอยอค่ะพาเป็นช่วงราชก,การซุกที่เป็นเบื่อ heat มือนั่นเนาะมือนี่นเป็น้องเ่ะฝนตกฟ้า้องซ้ำเนาะมือช่วงราชการเป็นกนไง mặc chị đây là mắm á trong này thằng thằng thằng.

<laughs> hấp ừ. ừ. con Điều rồi để tăng hạ rêu lại sắc tay sắc đây nữa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp ไปหามลาเสผ้าออกไปคนจะได้กวดออกน่งบอกอามมี่ลยเิ็มเลยบัดมาเจ้าไม่เห็นตัจ้าเห็นอ่ะอืกองม่เแล้วอรตั้งเดือเอาไปได้ได้ก็ได้เดือย rồi các bạn ơi Hãy subscribe cho kênh Ghiền ลาเสือผ่าบ้านต้องหามม้วกันสองคนไปหามล้าเสือผ้าออกมชองแล้วเงินจะได้กวดออกนะอ,อึ๊บโอ้นอยู่ได้ตึ้นมันมีเสือข้างล่างพ่อเคยทุดออกไปก่อนไปนยะ

ได้ปะอันนี้ฮึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บฮ๊บฮ๊บนปึ๊บอ่ะปะรอปะรอปะรอเดี๋ยวค่อยดัอ่ะไปดิคุณ chạy ơi Chạy không hết Này con lấy ra nó Làm ra nó Làm không đi đâu เดี๋ยวหนักแล้วเพื่อนๆกันคอยเด้อเดีย๋ยวช่วยกันเก็บกไไมันก่อนไปนอนเชื่อกอ่ะพี่น้อ,นองบไปซัมนี้ก่อนพี่น้อนไปถารับน้องเชื่อกก่อนน้องเชื่อกก็กำลังมาเนาะไปเรื่อ้อ